โอ้โห ยืมวัดหน่อยครับ โอ้โห
ได้เบอร์หนึ่ง
ได้เบอร์กี่ผง
มาเลยครับมาเลยครับ
ได้เบอร์อะไรครับวันนี้ที่ลาบปลามาร์ตินี่
มาเลยครับได้เบอร์
เบอร์3ครับ
โอ้โห
วันนี้ใช้2ตัวนี้นะครับ991ซุปเปอร์แล้วก็ ตัวบอเหมาสุด2รสกุ้งนะครับ ก็มาติดตามดูครับนะเว็บนะครับจะมีผลงานฝากนานาหรือเปล่าก็มาสรุปกันช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ ก็มีนักกีฬาเข้ามาประมาณ30สายนะ ฝั่งละ15นะครับบ่อนาทิวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามานะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับเซตทุ่นนะครับ บ่อจะเริ่มให้ตกประมาณ 7:30 นนะ 7 โมงเช้านะ โดนอาจารย์ต้นประกบนะ
ดูซิว่าใครจะซ้อมใคร
ใส่โดนนะต้นซ้อม ฮ่าฮ่า ไม่ได้เปิดประมาณเนาะ
ไปไหนพวกลักไปไหนสุ่มกันไหน
ลากไปลงหน่อยปุ๊บ
สุ่มกันไปไหนพวกเราเนี่ย
ลงหน่อย
อันกันหมูนั่น โอ้ในซ้อมอยู่
วันนั้นมันได้ป่ะ
โดนโอซ่องเหรอ
หาท้ายรูปมาเปิ้งมาส่งผลงานกันแล้วนี่
เฮ้ยเหรอโดนแล้วบอ
ทีมแต่นี่ อาการมันใจเนาะ
ออกกำออกกำ ออกกำ เอาอีกต่อไปกองหาอ๋อ กดกล้องไปยังโอ้หอกล้องกำคิว
โอ้หายกัน
กดไลค์กด
โอ้ย
<coughs> กดเลยเลยครับ
เอามันมือหน่อยตัวเราได้ เอาละครับโดนแล้วทับทิมครับตอนนี้อยู่ในน้ำอยู่ครับ จะได้นึ่งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ โอ้ยรุนแรงครับ พลิกตัวดีมากครับ เดี๋ยวก็อ่อนครับเดี๋ยวก็อ่อน เจอพาวเวอร์ลิสไอ อสูรครับ
อ๋อนี่ไฟสูงมาเนี่ย
สั่งมาใหม่
ยังไม่ยอมครับ
ขายเบ็ดแล้วเหรอ ขายเบ็ดอยู่
ขายปลาจีนหนองมุนได้เป็นหมื่นแล้วก็ไอ้เว้น
มาลูกโอ้โหเรียบร้อยครับปลาทับทิมนึ่งอ้วนๆครับเพื่อนๆ
ว้า
ตัวเดียวก็เสียวได้ โอ้โหนาทิวเล่นเกินไปครับนี่ครับโอ้ยกล้อง
โอ้ย
เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
นะโอ้ดูแลหน่อย
ไอ้เบาหน่อย
อ่ะนาทิว ได้แล้วจ้ะ
ครับ
โอ้ยนะครับ มันโลนเนี่ยยกหน้าไป จ้ะ
อืม
เอาดูครับตัวนี้ ต้องรีบครับ ตัวเดียวก็พอครับ600ครับ โอ้โหสวยงามครับทับทิม บ่อนะทิวครับมันหลับมาที่นี่ เอาภาพนิ่งหน่อย นี่ครับ เล่นเห็นแล้วเล่นเห็นแล้วลองมานะ โอ้ สีทองทองมาแล้ว โอ้โหเพื่อน ยอดครับสีทองทองมาแล้วครับ โอ้โหโด่งจริงครับ นี่ครับเพื่อน ครับทีมครับ บ่อเหมารถกุ้งครับวันนี้ทำงานกับซุปเปอร์ครับ ง่ายๆครับไม่ต้อง ศูนย์อะไรมากมายครับศูนย์ในหั่นหมดแล้วครับ ศูนย์เยอะจะเมาหัวหน่อยครับ โอ้ฟ้านี่ เอาใหญ่ได้เลย ตีมา สองแดงสองแดงนะต้นเอ้ย เต หมอยังไงอาจารย์ต้นเดียว คั่วเอง
ครับ
คั่วเองเนาะปรุงเองเนาะ มันต้องประดับจานมันอัน
ใจล้อนะเว็บ
เอาแล้ว
โจ้เล่นสายซาวป้อนก่อน
อัน 7.2 แอสซัสซินครับ งัดปลาอะไรครับที่บ่อนัททิว สงสัยจะเต็มปากครับ ปากไหนไม่รู้ครับโทษนะครับฮะ
จะจ้องว่า
กระเติกจ้องครับ
โอ้โห
นะโอ๊ตตักหน่อย อะไรไม่รู้ครับยังไม่เห็นตัวครับ เพาะหรือเปล่าครับ โอ้โห โทษนะครับนะ เอานะโอ้
ทับทีม
โอ้ ครับทีมครับ
นิ่งนั่นน่ะเออเดี๋ยวเอาดีอยู่
พักไปกับสวบกันเนาะบดีล้ออ่ะ จ้าไปได้นะ
เป็นที่กว้าง
เดี๋ยวนะ อ๋อแล้วซุปว่ะเฮ้ยอ่ะ โอ้โห
เต็มไหมยัง
โอ้โห เต็มครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็มแล้วนะ ไม่เห็นกล้องครับตัวนี้ งัดแล้วครับมันนอกจอไปนิดนึง
งัด เฮ้ย
พอดีตั้งหน้างอไว้ครับเดี๋ยวตั้ง
อ่ะ
balance เอา
เต็มที่ข้าง ถึงที่ข้าง
ตั้งแล้วอ่ะเปิดกล้องแล้วอ่ะ
โอ้ยมันอ้อมครับมันอ้อม ฮะ
เปิดกล้องแล้วอ่ะตั้งกันเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหตัวนี้มันน่าจะสองกว่านู่นแล้วครับเพื่อนดูนะครับ
ใหญ่
โคตรใหญ่ครับตัวนี้
72
โอ้โห งาน72ครับเพื่อน โอ้ทำงานได้ดีครับวันนี้ กับชิปขาวครับหมายแตกชิปขาวครับ
จับเจ้ากับชิปแดงครับ
ดอยมีจำหน่ายนะจ๊ะ แค่นั้นแหละโฆษณาวะ ล้มแบบมะ โอ้น่าโอ้
ครับ
โอ้มันใหญ่นะโจ มันใหญ่เลยปล่อยหน่อย <laughs> มันใหญ่อะ เออเป็นโรคอาจจะเป็นปล่อยอะเนาะ เออมันอ้อมมันลื่นเข้าออกพดเหงือกเพื่อ พดเหงือก
เนาะ
พดเหงือกมันก็ขีบไปแหละนะ
โจ้
สวาย
โจ้อ้อมเขาขี่เพ่
เออ
อ้อมเขาขี่เพ่
อ้อมก็ขีบหลุมเมื่อไหร่วะล่ะ เออขยะเข้าขนาดนี้
สันดึงดึง
เข้าใหญ่ เข้าใหญ่หน่อย ดีไหม
กิน กิน
โอ้โหมันตึงรู้แล้วนี่นะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
กิน
เออ อ๋อเบอร์0.3เออนะ
เอาโชว์กล้องหน่อย
โอ้กล้องเนาะ โอ้มาอีกแล้วตัวนี้มันเป็นทับทิมเป็นลูกหรือเปล่าครับ มันเลยตัวใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่อน ไหซึ้งยืมวัดหน่อยครับ โหนี่ครับเพื่อน สุดยอดครับวันนี้แมตช์นี้ มันครับ โอ้ตาเพชรเนี่ยตาเพชรเล่มต้องมาตาบอดทำไมนะ
เดี๋ยวก่อนไอ้ ตัวนั้น
เห็นปะ
ชิพุ่นเมีย
ก็อยู่ในกับทุนนี้อ่ะ
เตะตัวนั้น
นี่นะ
มันตะกัว
ฮะ อาจารย์ดูยกป้อมแป้เขายกคนเดียวสบายมากเลย ครับวันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะเว็บงานสายเหมาที่ บ่อร้านลาบมาตินี่นะครับก็มาดูผลงานกันนะ นี่ครับเพื่อน ก็เป็น ปลา ได้ทั้งหมด6หางครับหางละ100 <laughs> แต่เป็นทับทิมนะไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ปลานิลก็ไซส์ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ช่วงบ่ายมาปลาไม่เข้าเลยครับ ได้ก็ช่วงเช้านะครับเก็บมาทั้งหมด6แต้มนะครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะเว็บก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ เอาหมอพอกินเนี่ยกาเนาะ เอาไปนึ่งกินคนเดียวหมดเอาพอเนาะ หมด6หางครับหางละ100 <laughs> แต่เป็นทับทิมนะไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ปลานิลก็ไซส์ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นะเว็บก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ